กล่าวรายงานนะคะการเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ จากนั้นประธานในพิธีจะกล่าวให้โอวาทและตัดผมนาค
วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ณ ลานบุญลานปัญญาวัดศรีบุญเรือง อำเภอแม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน พลเรือเอกพิเชษฐ์ ตานะเศรษฐ์ คณะทำงานรองนายกรัฐมนตรี พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ เป็นประธานในพิธีโครงการบรรพชา สามเณร และอุปสมบทพระภิกษุปอยส่างลอง เพื่ออุทิศถวายพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และถวายพระราชกุศล แด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายมนตรีบำรุงกิจ นายกเทศมนตรีตำบลแม่สะเรียง เป็นผู้กล่าวรายงาน ประเพณีปอยส่างลอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วัดศรีบุญเรือง กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ถึงวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งจัดขึ้นโดยการสนับสนุนของสำนักงานวัฒนธรรม จังหวัดแม่ฮ่องสอน และความร่วมมือจากสภาวัฒนธรรมจังหวัดแม่ฮ่องสอน วัดศรีบุญเรือง และโรงเรียนพระปริยัติธรรม ธีรราชมหามุนี
ในส่วนของงานปอยส่างลองของวัดศรีบุญเรือง อำเภอแม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้จัดมาตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันตั้งแต่ หลวงพ่อท่านพระครูอนุสรณ์ปัญญาคุณ รวมแล้วก็ประมาณสาวยี่สิบกว่าปีมาเนาะจนถึงในการปัจจุบัน แล้วก็ในปัจจุบันนี้ถ้าตามปกติแล้วเนี่ยในแม่เสรียงของเรางานปอยส่างลองที่จัดที่ยิ่งใหญ่ก็คือวัดศรีบุญเรืองของเราเพราะว่าเป็นจุดที่เริ่มต้น แต่ด้วยเนื่องด้วยสถานการณ์โควิดระบาด นะแต่ก็ยังมีเยาวชนที่ยังสนใจ นะในเรื่องที่จะเข้าศึกษาพระธรรมคำสั่งสอนในช่วงฤดูร้อน ปอยส่างลอง นะในปีนี้ก็เช่นเดียวกัน นะมีมาตรการป้องกันนะในการที่จะนำเยาวชน มาบวชเพื่อที่จะศึกษาพระธรรมคำสั่งสอนเบื้องต้นก็ตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขเนาะมีการตรวจ เอ ที เค นะเพิ่มความมั่นใจให้กับเยาวชนและผู้ปกครองนะให้ ได้มั่นใจว่าลูกหลานของเรานั้นนะได้บ่มีผู้ที่ติดเชื้อเนาะที่จะได้มั่นใจในการที่จะเข้ามา ศึกษาพระธรรมคำสั่งสอน ในส่วนของกิจกรรมงานต่างๆนั้นอย่างวันนี้ก็เป็นวันแรก นะก็เป็นวันปลงผมนาคนะก็คือโกนผมปลงผมอาบน้ำเงินน้ำคำ แล้วก็วันพรุ่งนี้ ถ้าตามกำหนดการแล้วนั้นจะต้องมีการแห่ภาคเช้าภาคบ่ายการแห่ภาคเช้าภาคบ่ายก็คือว่าภาคเช้านะก็จะแห่ไป กราบนะบอกยังเจ้าบ้านเจ้าเมืองนะตามแบบเบ้าโบราณ นะแต่ว่าในสถานการณ์แบบนี้นั้นก็เราก็ลดกิจกรรมบางบางบางอย่างไป แต่เราก็จะทำอยู่โดยการที่นำส่างลองบางส่วนหรือว่าตัวแทนส่างลองได้ไปนะไหว้ไปสาไปบอกเจ้าบ้านเจ้าเมืองได้อนุโมทนาบุญอย่างนี้ แล้ววันที่สอง ถ้าตามกำหนดการก็คือตอนเช้าก็จะมีการแห่ภาคเช้าภาคบ่ายแต่เราก็จะลดนะในการทำให้คนมามา ชุมนุมกันนักก็เลยจะมีการแห่ครัวตาล เนาะครัวลูนะวันที่สองนะภาค มแมลงนะส่วนการฮ้องขวนแล้วก็กินอาหารสิบสองอย่างนั้นตามขนบธรรมเนียมของอารยธรรมของชาวไทยใหญ่นะก่อนจะบวชบรรพชาเป็นพระเป็นสามเณรนะก็จะมีการเรียกขวัญนะเช้าในวันที่สองแล้วก็จะได้มีการ กินข้าวเนาะรับประทานอาหารนะก่อนที่จะเข้าบวชสิบสองอย่าง แล้วจะมีการ ข้ามสร้างคือการบวชในวันที่สาม นะภาคเช้านะก็จะมีการบวชนะบรรพชาเป็นสามเณร แล้วก็ ส่วนบวชพระเนาะเปิ้นฮ้องว่า จางลอง ก็จะเข้าอุโบสถแล้วก็ได้บวชเป็นลำดับต่อไปในกิจกรรมงานก็จะมีประมาณตอนนี้และในส่วนของภาค ในเรื่องของวัฒนธรรมในการแสดงศิลปวัฒนธรรมต่างๆนั้นก็ มีการ แสดงในเรื่องของการนำเอาผ้าทอกะเหรี่ยง แล้วก็ในการหัตถกรรมต่างๆในการจัดสารและก็ในส่วนของ อาหารนั้นนะก็จะมี ส่วนของอาหารนั้นก็จะมีในเรื่องของแกงฮังเลเนาะแล้วก็ขนมเส้นน้ำหยวกกังปอง นะแล้วก็จะมีอื่นหลายอย่างนะที่จะเลี้ยงแขกนะศรัทธาญาติโยมนะที่ได้มาแอ่วมาผ่อมากอยนะวัฒนธรรมอันล้ำค่าของอำเภอแม่สะเรียงอย่างนี้เป็นต้นครับ
สำหรับกำหนดการจัดงานในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พิธีปลงผมนาค วันที่ สอง เมษายนแต่งตัวส่างลอง และในช่วงค่ำมีพิธีเรียกขวัญส่างลอง วันที่ สาม เมษายน พิธีอุปสมบทและบรรพชา ทั้งนี้ได้มีการตัดทอนพิธีบางอย่างออกไป เช่น วันแห่โคลู เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ด้านนางสาวทัศนีดอนเนตร วัฒนธรรมจังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้กล่าวว่า จังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้ตระหนักถึงความสำคัญในการสนับสนุนและส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ประเพณี ศิลปะ และเทศกาลท้องถิ่นในพื้นที่ เพื่อกระตุ้นให้เกิดกระแสสร้างแรงดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้ามาเที่ยวในจังหวัดแม่ฮ่องสอน ภายใต้รูปแบบ New Normal สร้างรายได้อันเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการฟื้นฟูเศรษฐกิจ ซึ่งวัดศรีบุญเรืองเป็นหนึ่งในสองวัดดังของอำเภอแม่สะเรียง การจัดงานประเพณีปอยส่างลอง นอกจากจะเป็นการอนุรักษ์สืบสานประเพณีอันดีงามของท้องถิ่นเอาไว้ แล้วยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวให้กับชุมชนอย่างยั่งยืนด้วย ภายในงานยังมีกิจกรรมที่น่าสนใจ เช่น กิจกรรมการส่งเสริมวัฒนธรรมท้องถิ่น กาดมั่วครัวหอม และการแสดงพื้นเมือง